ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้โดยบังเอิญนะคะ ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความเชื่อกับเรื่องที่ว่าถ้าเราจะถูกหวยเนี่ย เราจะได้ตัวเลขมาจากแหล่งใด เออ เอาเอาเอายินดีต้อนรับสู่อาจารย์มัสนา Amazing Tarot ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เรามีกองไพ่ให้น้องๆเลือกทั้งหมด สาม กองด้วยกันนะคะ เป็นพลังงานว่าคุณจะได้แหล่งของตัวเลขนำโชคจากที่ใด กองที่หนึ่ง กองที่สอง และกองที่สาม ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เดี๋ยวพยากรณ์กองที่หนึ่ง คุณจะได้พลังงานตัวเลขมาจากบ้านเลขเกี่ยวกับตัวบ้านของคุณนั่นเอง ไม่ต้องไปไหนค่ะ มาจากตัวบ้านของคุณ เหตุบังเอิญ เรื่องบังเอิญนะคะ กองที่สองค่ะ คุณจะได้ตัวเลขเกี่ยวกับป้ายทะเบียนรถ การเกิดอุบัติเหตุ การเฉี่ยวชนนะคะ ถือว่าเป็นทุกขลาภนะกองที่สามค่ะ โอ้ พลังงานนี้คุณรอองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะเข้าฝันนิมิตในฝันรับรองว่าถูกแน่นอนจ้า ดีใจด้วยนะ